อ้าวมาแล้วนะครับ และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ผมจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักกับคอร์สที่ 2 ในการทำเครื่องดื่มกันเลยนะครับ และในคอร์สนี้นะครับก็จะมี Milky ภูเขาไฟและก็ Cozy Coffee นั่นเองครับ สอนโดยอาจารย์ดวงกมลสุขมงคลครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ อาจารย์นพมลสุขมงคล หรือเรียกสั้นๆว่าอาจารย์ออม อาจารย์ประจำสาขาการจัดการโรงแรมและรีสอร์ทรับผิดชอบสอนรายวิชาผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มและการจัดการบาร์ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับงานบริการ และการควบคุมต้นทุนเครื่องดื่มค่ะ ในคลิปนี้อาจารย์ออมจะมาสอนวิธีการผสมเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ที่ชื่อว่า Cozy Coffee และ Milky ภูเขาไฟค่ะ แต่ก่อนที่เราจะมาผสมกัน เราต้องไปซื้อวัตถุดิบกันก่อนค่ะ เพราะวัตถุดิบที่เราทำในคลิปนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ ก่อนไป ปิดมาสก์เพื่อความปลอดภัย ยืดอกพกถุงผ้าค่ะ แล้วตามไปเลยค่ะ กลับมาแล้วค่ะ และจากที่เราไปร้านสะดวกซื้อมานะคะ เราได้อะไรมาเยอะแยะมากมายตรงหน้าเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนมนะคะ นมข้นจืด น้ำเชื่อมนะคะ ผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ เฉาก๊วยนะคะ ผงมอลต์สกัดรสช็อกโกแลตสำเร็จรูปค่ะ เราจะมาดูกันว่าทั้งหมดนี้เราจะดัดแปลงไปเป็นสูตรเครื่องดื่มอะไรได้บ้าง ติดตามกันต่อเลยค่ะ เรามาดูส่วนผสมของเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Cozy Coffee กันนะคะ เริ่มต้นด้วยผงกาแฟสำเร็จรูปค่ะ แต่ผงกาแฟสำเร็จรูปอันนี้เราต้องดัดแปลงค่ะ เพราะสุดท้ายแล้วเราจะต้องได้ตัวก้อนน้ำแข็งที่เป็นรสชาติของกาแฟค่ะ นั่นคือนำผงกาแฟสำเร็จรูปนะคะ ผสมกับน้ำค่ะ ซึ่งตอนนี้บางยี่ห้อสามารถผสมได้กับน้ำเย็นนะคะ ผสมเสร็จแล้วนำเข้าไปแช่ในช่องฟรีซนะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมงค่ะ ความเข้มข้นขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ชมนะคะ ต่อด้วยเฉาก๊วยค่ะ เพิ่มความหนุบหนับให้กับตัวเครื่องดื่มนะคะ นมสดและนมข้นจืดค่ะ เพิ่มความหวานเล็กน้อยด้วยน้ำเชื่อมค่ะ เริ่มผสม Cozy Coffee กันนะคะ ลำดับแรกเราต้องผสมนมก่อนนะคะ แก้วที่เราใช้นะคะ สามารถหาได้ตามบ้านทั่วไปนะคะ เราสามารถแบ่งแก้วได้เป็น4ส่วนเท่าๆกันนะคะ สามารถกะประมาณโดยสายตาได้นะคะ ซึ่งอัตราส่วนนมที่เราจะใช้นั่นคือ3ครึ่งครึ่งนะคะ นั่นคือแบ่งแก้วเป็น4ส่วน น้ำเชื่อมครึ่งหนึ่งนะคะ นมข้นจืดครึ่งหนึ่งแล้วเติมด้วยนมสด3ส่วนจนเต็มแก้วนะคะ เป็นการเตรียมนมค่ะ เริ่มกันเลย เทน้ำเชื่อมนะคะ เราตีไว้1ส่วนของตัวแก้วนะคะ แล้วก็ใส่ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ตามด้วยนมข้นจืดนะคะ เพิ่มความมันให้กับตัวนมค่ะ และนมสดนะคะ ใช้ช้อนบาร์โคนให้เข้ากันค่ะ คุณผู้ชมสามารถหาภาชนะรูปร่างเก๋ไก๋นะคะมาใส่นมได้นะคะเพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับตัวเครื่องดื่มนะคะวันนี้อาจารย์ออมใช้ตัวคราฟนะคะ พักไว้ก่อนนะคะ ตามด้วยตัวแก้วที่จะใช้เสิร์ฟนะคะ เราได้ตัวน้ำแข็งที่เป็นก้อนน้ำแข็งรสชาติกาแฟเข้มข้นมาแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเพิ่มความหนุบหนับที่เราบอกกันนะคะนั่นคือเฉาก๊วยนะคะได้เพิ่ม texture เพิ่มตัวรสชาติกับตัวเครื่องดื่มนะคะ ใส่เฉาก๊วยลงไปนะคะ ชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะอาจารย์ออมจะใส่ประมาณ3ช้อนนะคะ นอนก้นตัวเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็คีบก้อนกาแฟนะคะ ลงไป จำนวนก้อนที่ใส่นะคะแล้วแต่ความชอบนะคะถ้าชอบความเข้มข้นของกาแฟเยอะๆก็สามารถใส่ก้อนกาแฟเยอะได้นะคะ แต่ถ้าชอบความเข้มข้นน้อยๆก็ใส่ก้อนกาแฟน้อยๆได้ค่ะปรับได้ตามความเข้มข้นนะคะ ของอาจารย์ออมน่าจะชอบความเข้มข้นกลางๆนะคะก็จะใส่ประมาณ6นะคะ 5-6 ก้อนนะคะ เวลาเสิร์ฟนะคะเราสามารถวางเสิร์ฟคู่กันแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าพร้อมเสิร์ฟแล้ว เทนมเลยค่ะ อาจารย์ออมแนะนำว่าอย่าเพิ่งเทจนหมดแก้วนะคะ ใส่ประมาณนี้ใช้หลอดคนแล้วก็ ดื่มชิมรสชาติก่อนนะคะถ้าเริ่มเจือจางแล้วก็ค่อยใส่นมเพิ่มเข้าไปนะคะแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนค่ะอย่าลืมนะคะเรามีเฉาก๊วยด้านล่างด้วยเพิ่มความหนุบหนับให้กับตัวเครื่องดื่มค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ Cozy Coffee ค่ะ ค่ะเรามาแนะนำส่วนผสมของเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milky ภูเขาไฟกันนะคะประกอบด้วยนมสดค่ะ และผงมอลต์สกัดรสช็อกโกแลตสำเร็จรูปค่ะ เริ่มต้นการทำเครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milky ภูเขาไฟกันเลยนะคะ เริ่มจาก ใส่ผงมอลต์สกัดนะคะประมาณ3ช้อนนะคะลงไปในก้นแก้วค่ะ เครื่องดื่มตัวนี้น้องๆสามารถที่จะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำได้เช่นกันนะคะ เกลี่ยให้ทั่วแก้วนะคะ หลังจากนั้นใส่น้ำแข็งให้เต็มแก้วค่ะ ตามด้วยนมสดนะคะ ถ้าที่บ้านของคุณผู้ชมมีน้ำเชื่อมกลิ่นวานิลาหรือว่ากลิ่นคาราเมลสามารถเพิ่มเข้าไปในตัวนมสดได้ด้วยเช่นกันนะคะ และทำไมเครื่องดื่มตัวนี้ถึงชื่อว่า Milky ภูเขาไฟ และสุดท้ายเรามาทำการโรยผงมอสกัดกันนะคะโรยลงไปเลยค่ะ น้องๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ ถ้าหกเลอะเทอะไม่เป็นไรนะคะ ยิ่งหกเลอะเทอะยิ่งเยอะประสบการณ์ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เครื่องดื่มที่ชื่อว่า Milky ภูเขาไฟค่ะ ก็เสร็จสิ้นแล้วนะคะสำหรับการทำเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ซึ่งในคลิปนี้เราได้ทำเครื่องดื่ม2สูตรด้วยกัน นั่นคือ Cozy Coffee และ Milky ภูเขาไฟค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนผสมในการทำเครื่องดื่ม2ตัวนี้ สามารถหาซื้อได้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ และนอกจากนี้วิทยาลัยดุสิตธานียังมีหลักสูตรการเรียนรู้อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นทางด้านการประกอบอาหารค่ะ การจัดการโรงแรม ทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และหลักสูตรระยะสั้นค่ะ หากท่านใดสนใจที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเรา สามารถหาข้อมูลและติดต่อเรามาได้ที่ www.dtc.ac.th ค่ะ และก่อนจากกันไป ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยในการทำเครื่องดื่ม สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ และขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดเลิฟค่ะ ขอบคุณมากค่ะ